ตอนที่มีกลุ่มปฏิเสธวัคซีนเนี่ยเขาก็จะอ้างว่าเนี่ยเขาครอบครัวเขาเนี่ยสุขภาพดีนะไฮยีนดีนะ
อืม
แล้วก็ตะวักกันร้อนนะเขาก็ไม่ฉีดวัคซีนแต่เขาไม่ติดโรค แต่เขาลืมไปว่าเขาไม่ติดโรคเพราะว่าเชื้อโรคมันอาจจะไม่อยู่ในชุมชนเพราะไม่มีคนแพร่โรคให้เพราะว่าคนอีกเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในชุมชนเนี่ยฉีดวัคซีนกันหมด
ต่อต้านวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนก็จะเป็นปัญหาของชุมชนนะครับ เป็นที่มาของคำว่าภูมิคุ้มกันชุมชน คุณหมอลองลองคุยในประเด็นนี้ให้หน่อยสิครับว่า เอ๊ะมุสลิมเราเนี่ยอยู่กันชุมชนแล้วก็ไป มัสยิดไปทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ย ภูมิคุ้มกันชุมชนตรงเนี้ยมันสำคัญยังไงครับ
ครับ คือ งั้นผมเท้าความกลับไปคำถามที่แล้วนะครับ ตอนที่มีกลุ่มปฏิเสธวัคซีนเนี่ยเขาก็จะอ้างว่าเนี่ยเขาครอบครัวเขาเนี่ยสุขภาพดีนะไฮยีนดีนะ
อืม
แล้วก็ตะวักกันร้อนนะเขาก็ไม่ฉีดวัคซีนแต่เขาไม่ติดโรค แต่เขาลืมไปว่าเขาไม่ติดโรคเพราะว่าเชื้อโรคมันอาจจะไม่อยู่ในชุมชนเพราะไม่มีคนแพร่โรคให้เพราะว่าคนอีกเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในชุมชนเนี่ยฉีดวัคซีนกันหมด และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่ายะลาหรืออะไรนะครับที่โรคหัดระบาดคราวที่แล้วครับ ก็เล่นไปฉีดวัคซีนเอามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชุมชนใช่ไหมครับมันก็เลยระบาดใช่ไหมครับ
ยะลา ใช่ครับ
มันก็เลยระบาดเพราะว่าตอนเนี้ยในเมื่อคนส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้มีวัคซีนไม่ได้มีภูมิเชื้อโรคเข้ามาในชุมชนเนี่ยทุกคนเป็นตัวแพร่โรคได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อส่วนใหญ่ของคนในชุมชนเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยเวลาเชื้อโรคแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยมันก็ติดคนแล้วมันก็ระบาดต่อได้ทันทีเพราะว่าภูมิคุ้มกันของชุมชนมันต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ใช่ครับ
อย่างที่เราคุยว่าเมื่อวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดโควิดมันระบาดไปสักพักหนึ่งนะครับอาจจะมีคนตายไปเยอะละแต่คนทั้งโลกเนี่ยรับเชื้อไปหมดแล้วเนี่ยก็จะเกิดภูมิคุ้มกันของคนทั้งสังคมทั้งโลกขึ้นมาหรือถ้าเป็นชุมชนเล็กๆเนี่ยก็เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมาที่เรียกว่า herd immunity ถ้า herd immunity เนี่ยมันมีมากพอเนี่ยครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการระบาดของโรคจะหยุดของมันเองเพราะคนส่วนใหญ่มีภูมิแล้วมันก็ไม่ระบาดต่อ
อืม
ทีนี้
อืม
ถ้าเราต้องแลกกับการปล่อยให้โรคระบาดหนักๆแล้วต้องมีการสูญเสียชีวิตสูญเสียทรัพยากรในการดูแลเนี่ยบางทีมันทำไม่ไหวมันก็ต้องเร่งให้เกิดไอ้ herd immunity หรือภูมิคุ้มกันของชุมชนให้ไวขึ้นก็คือการให้ทุกคนเนี่ยมีภูมิซะก่อนหรือให้มีให้มากที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนนั่นแหละครับ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าเราทำการศึกษาใหญ่ๆนะครับ
อืม
โดยการเจาะเลือดของคนทุกคนในประเทศที่มีการระบาดใหญ่ๆเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีคนที่มีภูมิเยอะแยะเลยโดยที่เขาเนี่ยไม่เคยรับเชื้อไม่มีอาการมา
อืม
บ้านเราเนี่ยอาจจะเพราะเราระบาดหนักไม่จริงถ้าเทียบกับประเทศอื่น เวลาทำการวิจัยเล็กๆนะครับ คุณหมอมิงเนี่ยหมออดุลเมงมาบอกว่ามีการตรวจนะครับ มีการตรวจเวียงแหพยายามสำรวจโรคปรากฏว่าพบว่าในช่วงไปที่แล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยในชุมชนเนี่ยไม่ค่อยมีใครมีภูมิเท่าไหร่ประวัติการสัมผัสโรคเนี่ยไม่เยอะ แต่ว่าอย่างคนที่มาที่ state quarantine คือโรงพยาบาลผมเนี่ย เป็น alternative state quarantine ด้วยเพราะมีคนไข้ต่างชาติที่ความจะมาขอรักษาใช่ไหมครับ
ครับ
นอกจากโรงแรมต่างๆ
ครับ
แล้วก็ศูนย์ของรัฐบาลแล้วเนี่ยก็จะเขาจะมา admit หรือว่ามา state quarantine ตามตามโรงพยาบาล บางครอบครัวมาเนี่ยนะครับไม่มีอาการอะไรแล้วตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องเนี่ย negative แต่ว่าขึ้นมาที่เราเนี่ยตรวจ
อืม
positive แล้วบางคนตรวจ positive ทั้งตัวเชื้อจากจมูกจาก
อืม
swab นะครับ แล้วก็เจาะภูมิคุ้มกันทำ rapid test เนี่ยก็ positive ด้วย บางครั้งเนี่ยคนไข้
อื
positive
ม
ที่ภูมิคุ้มกันที่ rapid test แต่ว่าจากจมูกนี้ negative แต่ลูก positive สองอย่างหมด หลายเคสเราย้อนไปตรวจละเอียดมากขึ้น ส่งเชื้อไปทำเรียกว่าทำ genome analysis นะครับ ก็เพราะว่าน่าจะเป็นซากเชื้อ
ครับ
เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันไม่ครบส่วน แล้วหลายครอบครัวที่เข้ามาประเทศเราเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศอื่นๆที่การระบาดหนักเนี่ย เขาเริ่มมี herd immunity ระดับแล้วก็มีคนที่ติดเชื้อโดยไม่มีอาการ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันได้เองเยอะแล้วครับ
อืม อืมครับ ก็โดยสรุปก็คือว่าควรควรจะรณรงค์ตรงนี้นะครับภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญมากเลยเนาะแล้วก็คุณหมอครับคุณหมอคาดการไว้ในเรื่องของโควิดเนี่ย เรามันต้อง new normal เราจะต้องสร้างวิถีของเราเองอย่างมุสลิมเนี่ยเราจะต้องสร้างวิถีของเราว่าเอ๊ะเราทำอิบาดะห์ยังไงจะต้องไปละหมาดมัสยิดอะไรยังไงเนี่ยตรงเนี้ยมีคำแนะนำยังไงครับก่อนที่เอ่ออะไรนะมันจะเกิดปัญหาที่จะต้องเอ่อปิดมัสยิดอีกหรืออะไรเนี่ยเราจะต้องช่วยกันยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
คือรอบที่แล้วเนี่ยครับทางการเขาขอร้องคือเขาก็บังคับแล้วนะครับ ว่าต้องปิดมัสยิดใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าถ้าเปิดเนี่ยก็ช่วงเปิดแรกก็เป็นเรื่องของ
ครับผม
social distancing ก็คือ ซอฟทุกคนยืนห่างกัน ซึ่งถ้าดูภาพจากมักกะฮ์มะดีนะห์ที่เห็นก็เขาก็ยืนห่างนะครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าห่างกันหนึ่งเมตร
อืม ครับ
หรือสองเมตรเนี่ยโอกาสที่เวลาไอเวลาจามลมหายใจมาเนี่ยเชื้อมันจะลอยมาถึงเนี่ยมันน้อยเพราะมันตกไปที่พื้นซะก่อนเนี่ย เอ่อ
ครับ
ตอนนี้หลายมัสยิดในกรุงเทพเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งในแต่ที่ต่างๆเนี่ยที่เขามีคนต่างชาติมีขาจรเยอะเนี่ยควบคุมไม่ได้เนี่ยเขาก็ปิดมัสยิดละ บางมัสยิดได้เปิดภายในเฉพาะสัปบุรุษหรือคนที่อยู่รอบๆมัสยิดเท่านั้นเองเนี่ย
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้ผมว่าแต่ละที่เนี่ยต้องมองตามตามเงื่อนไขที่เหมาะสมนะครับ
อืม
ถ้าเป็นชุมชนปิดไม่มีใครอยู่ในครอบครัวในครอบครัวไม่ได้ทำงานข้างนอกเท่าไหร่เนี่ย ถ้าทางการไม่ได้สั่งให้ปิด แล้วเขาจัดระบบได้ดีพอเนี่ยแล้วก็เริ่มมี social distance ที่ป้องกันการที่รับเชื้อมาโดยไม่รู้เนี่ยโอกาสแพร่ระบาดในชุมชนก็คงจะไม่เกิดขึ้นเท่าไหร่ ต้องรู้นะครับว่าต้องยอมรับนะครับว่าถ้าแพร่ระบาดขึ้นมาหรือมีเคส index case มีคนติดจากชุมชนเนี่ยแน่นอนต้องถูกสั่งปิด เมื่อก่อนก็ปิดยาวเลยสองอาทิตย์เป็นอย่างน้อยแต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะปิดเพื่อทำความสะอาดและถ้าไม่มีอะไรเนี่ยรัฐบาลจะยอมให้กลับมาทำการอีกแต่ช่วงนี้เขาก็ขอว่าทางการรวมกลุ่มเยอะๆเนี่ยขอให้งดไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผู้นำชุมชนเนี่ยคงต้องประเมินนะครับว่าชุมชนของตัวเองเนี่ยควบคุมคนที่มาได้ไหม
อืม
สามารถ time timeline ไหม track ทุกคนได้ไหมถ้าถ้าทำได้แล้วมีความมั่นใจมีกำลังคนพอเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเขายังไม่สั่งปิดแต่ทำด้วยความระวังก็เป็นที่น่าจะปลอดภัยในการดูแลได้ แต่แต่ถ้าทำไม่ได้กำลังคนในการตรวจนะครับในการจดบันทึกหรือไทม์ไลน์เนี่ยทำได้ไม่ดีเนี่ย
อืม
แล้วแล้วมีผู้สูงอายุในชุมชนเยอะเพราะต้องยอมรับว่าสังคมเราเนี่ยคนเป็นมัสยิดคือคนเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่ คนหนุ่มความสาวนี่ทำงานทำการไม่อยู่ในชุมชนก็จะไปมัสยิดประจำเนี่ยไม่ได้ แม้กระทั่งจุมาเองบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ละหมาดในชุมชนตัวเองละหมาดที่อื่นเพราะทำงานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
อันนี้เป็นโจทย์ของแต่ละชุมชนของผู้ดูแลมัสยิดกรรมการมัสยิดต้องต้องประเมินว่าอะไรที่เหมาะกับแต่ละชุมชนแล้วก็ออกแบบสิ่งที่เหมาะสมนะครับ
อื ม
แต่เราทำตามนโยบายทางการ คราวที่แล้วเนี่ยเราเศร้ามากที่ไปมัสยิดไม่ได้ไปหลายเดือนใช่ไหมครับเราเศร้ามากที่เราไม่สามารถไปละหมาดอีดได้ละหมาดศุกร์ได้
ใช่ อืม
ซึ่งก็จะมีฟัตวาของแต่ละคนที่มีความขัดแย้งกันว่าทำได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับคืออิสลามมีทางออกเสมอ นะครับในในบางภาวะในบางวิกฤตแต่อินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ตรงไปตรงมาแต่ว่า ผู้รู้ในปัจจุบันเนี่ยผู้รู้ร่วมสมัยเนี่ยเขาก็จะใช้ฟัตวาที่ใกล้เคียงในการบอกว่าทำอะไรทำได้ทำไม่ได้นะครับผม
إذا الله شاء يتمم أمرا ولو كان من سابع المستحيل، وإن هو شاء تعثر حظ ولم يجد فعل وضاق السبيل. إذا الله شاء يتمم أمرا ولو كان من سابع المستحيل، وإن هو شاء تعثر حظ ولم يجد فعل.